หยาบสุดณเดชน์เจอแอคผีโผล่คอมเมนต์กลางสื่อดังปมเรือนหอ หกสิบ ล้าน สืบเนื่องมาจากประเด็นที่ว่านางเอกดังซุ่มซื้อเรือนหอ โดยชาวเน็ตต่างก็โยงมาที่คู่รักซุปตาร์อย่างณเดชน์คูกิมิยะและ yaya อุรัสยา ซึ่งในอินสตาแกรมก็ต่างมีหลายคนพูดถึงคู่นี้ว่างานเข้าณเดชน์ ญาญ่าชาวเน็ตจับโยงเป็นคู่รักซุ่มปลูกเรือนหอ หลังจากนั้นกลับมีประโยคที่ทำให้เกิดเรื่องราวดราม่าพร้อมข้อความที่ไม่สุภาพแท็กไปหาณเดชน์ ญาญ่าโดยคอมเมนต์ดังกล่าวเขียนไว้ว่าไม่ใช่คู่นี้แน่นอน เลิกเงียบมานานแล้ว คนเราถ้าคบกันจริงต้องแบบหมากคิม เวียเบลล่า เต๋อใหม่ที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ ลงภาพทุกวันไม่ใช่แบบนี้ใน ไอ จี yaya ไม่มีภาพจุดจุดจุด นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์อื่นๆชี้ว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งบอกว่าให้ดูวันที่ สิบหก แฟน NY เศร้าหนักมาก และเมื่อทีมงานเข้าไปตรวจสอบ account ดังกล่าว ที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ปรากฏว่า account ร้างไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ซึ่ง account ในลักษณะนี้หลายๆคนเรียกว่า account หลุม หรือเป็นการสมัครมาเพื่อคอมเมนต์ให้ดาราคนบันเทิงเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่เพียงเท่านั้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ